หรือเฮาบอกเขาปู่แล้วก็อยู่นำปู่เด้
จ้ะ
จุดธูปดอกเดียวบอก ซื้อเอาละเด้อ ที่หม่องนี้ บ้านหลังนี้ซื้อแล้ว
สาธุ
บ่ต้องมาอยู่มาอาศัยเด้อ
จ้ะ
ซื้อเอาแล้ว ซื้อขาดโตแล้ว เพราะว่าเพิ่นก็สิบ่อยู่
ข้างนี้สิเป็นข้างนี้
คันว่าซื้อนี่
แม่นข้างนี้ ยัง ยัง
อันไหนครับ 8 ครับ 8 ครับ
เสาเอกเสาโท
8
ให้เบิดเลย
เฮ็ดแล้วเด้อล่ะ
น้อย
ครับ
เจ็ด
เด้อบ้าน เจ้าของบ้านก็
เอา เอา
ยาวเลย
จื่อแล้วจื่อเด้อ หนึ่งไม่มาจะเป็นสอง จื่อบ่ล่ะ
ครับ
เออ
ตัวนี้ไม่มาตัวนี้แทน
นั่นแล้ว ถ้ากลับหัวเป็นหยังทีนี้
เก้า
กันเดี๋ยว เก้าหยังแน่น้อย
ซื้อแล้ว ขอซื้อละเด้อ
นั่นแล้วมันก็คิดไว้
เหรียญบาท เหรียญหนึ่ง
สิเป็นลายนี้หรือสิเป็นลายนี้ แม่นบ่ครับ
ซั่นตัว น้อย
ครับ
จื่อเด้อลูกเด้อ บ่มีเด็กน้อยนี่
เชิญไปเลยเด้อ
มึงบ่ต้อง
ซื้อเอา
ไปใช้เลย
เด้อ นี่หม่องนี่
เข้าใจบ่ นี่
อย่ามาอยู่อย่ามาอาศัยเด้อ
บ่มีช่องโตนี่ บ่ได้กินหยังเลยเด้
บ่มีหนึ่งกับสองแม่นบ่ปู่
เข้าใจบ่
แม่นอะไร
บ่ คันบ่มีหนึ่งกับสองบ่ได้กินหยังเลย
บ่มีหยัง
หนึ่งกับสอง แม่นบ่ปู่
ใช่
ถ้าบ่มีหนึ่งกับสองสิบ่ได้กินหยังเลย
เขียนก็จะให้คัก
เอา เขียน เขียนแบบไหน ปู่ดำ เขียนปู่ดำ
ให้ตัวว่าสิ
เขียนปู่ดำ แล้วก็วันที่อยู่นี่ แล้วก็
ซื้อแล้วเด้อ ที่เลาะนี่
หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะ
มาอยู่บ่ได้เด้
เพิ่นขีดเลขเก้าเนาะ หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน
บอกเลยว่านี่เจ้าของ
ปู่ดำ
หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน
คุยอยู่
ว่ายายเจ้าเว้าผิด
98
มันบ่ได้ซื้อ
แต่ว่าหนึ่งกับสองเพิ่นมา
มันยังบ่ได้สมบัติ
ต้องมาบ่
เอากับพ่อกับ
ถ้าบ่มีหนึ่งกับสอง
บ่ได้กิน หมายความ
บ่ได้กิน
เอ้า
บ่ได้กินหมายความว่า ถ้าบ่มีหนึ่งกับสอง
ซื้อเขาแบ่งให้
บ่ได้กิน นี่แหละหมายความว่าจังได
ก็ได้พออยู่ดีมีแฮงต้องผัว
สองตัวสามตัวเนาะ อันนี้อาจจะเป็นสองตัวเนาะ จะใบยักใบ
ซื้อเอา
สองใบ
ให้ซื้อเอาก็พอกับแม่
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
เฮ็ดจังไดปู่
ตายหมดล่ะปู่
ไปซื้อเอาอยู่น้ำเพิ่นอยู่ทางเพิ่นบอกว่า
จุดธูปดอกหนึ่ง บอกเขา
นั่น
เลขหกกับเลขเก้ามันตัวเดียวกัน 686 98ก็ได้เลยพี่น้อง
ชั่วชั่วเล็กน้อย
แต่ว่า1กับ2เนี่ยเพิ่นว่าถ้าบ่มี1กับ2บ่ได้กินว่าซั่นจักหมายความว่าจังได รอชมนะพี่น้องนะ
ผู้ว่าเขาซัวปู่ก็บอกเขาโลดตัว
ค่อยเขาก็บ่ให้
ปู่ ผู้ว่าเขาซัวปู่ก็บอกเขาโลดตัว
เฮ้ย
เอาก็บอกอยู่ดีๆ826นี่เด้ก็บอกแล้วนั่นนี่ก็เขียนแล้วนั่น
ถ้าเอาไหน
826ว่าซั่น826
เป็นยาวแล้วเหรอ
เขียนเลย826คือเก่า
อย่างนี้นี่
เขียนคือเก่าเจ้าไอ้ที่สามตัว
ปู่ดำก็ชนกับ
เฮ้ย
ตาคำบอก
826
เพิ่นบอก
แล้ว
เพิ่นบอกออกปากจริงมาเด้อออกปากจริงเลย
826แล้วปุ๊บ
อย่าเฮ็ดจังซั่นจะบาดมัน
ออกเดือนยังเลย16 พฤษภาเขียนไว้
เอาละเด้อ
บอกเขียน
บ่เขียนบ่
อันนี้เจ้าของบ้าน
ครับ
ให้ดีมีแห้งเด้อ
สิซื้อเอา
บ่แม่นของไผเด้
ซื้อเอาพ่อแม่ละบาดนี้
ของข่อยเด้อบาด
ทานิทานิ
แล้วเหรียญคือลูกบ่ปู่
โยนคือกัน
แม่เออเออแม่แม่เยี่ยมได้เกิน
เออ
รอบนี้อยู่บ่ได้
เอาค่ะค่ะ
บอกเขาไป
เอาคักเลยปู
สิได้บอกเพิ่นว่าซื้อเอาของเพิ่น
มองนี้ก็อยู่บ่ได้มองนี้ก็อยู่บ่ได้บอกไปเลย
ลูกหลานซื้อเอาเนาะมานะ
ซื้อเอา
งานช่วยๆหน่อยเอาไปให้เด้อ
เราเป็นเพื่อนอยู่เราเป็นลูกหลานอยู่ดีมีแห้งเนาะ
เออเริ่มเฮ็ดเลย
ตะ
เฮ็ดมื้อนี่ล่ะปู่
ซื้อกับเขาให้มันแล้ว
จ้า
สิได้อยู่
เด็กกุหลาบมันยัง
ไม่
แต่ยังไม่วัน
ในถังสองมัดลงถัง
น้องนั้นไปเอา ใส่กระติกมาลูกกระติก
ซื้อได้ล่ะ
นับนะ
เออ ปูบอก
วันนี้เฮาไม่อยู่กับเป็นที่เฮาเฮาก็ซื้อเขา
เออ
ก้าวไปก้าวมา มีเหยียบ
ก่อน
เพราะเราซื้อมา
บ่ได้ยินถามเพิ่นไหมไม่หยัง
เสียงกันเสียงมันกล่อง บ่คุยกับคุยไง
เขาเทเปลี่ยนเขา
เอาเด็กหน่อย
ที่นี่
ตั้งไหนอ่ะ
เด็กหน่อยกับแม่ย่า หน่อยหนึ่ง
เด็กหน่อยหนึ่ง
17
ใส่นี่แล้วบ่ปู่
ใช่นี่เดี๋ยว ตัวใหญ่ๆนี่นะมึงอย่าย่านไหน เออ แม่ย่าก็เขียนลงเนี่ยแม่ย่า
แม่ย่าตัวนี้บ่ปู่
เขียนเดี๋ยว
เออ ขีด เออ เลข 7 แม่ย่าคือ 7 งวด 16 พฤษภาเนาะพี่น้อง
เด้อนี่ เดี๋ยวมาปลูกครอบครัวลูกหลานเด้อ
เดี๋ยวคุณจะบอก
ครับ
ครับ นี่เอามาหาพื้นที่
อันนั้นปีใหม่นะปู่เนาะ โอเค ครับ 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 ฮัลโหลครับ มาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็บอกแล้วสามตัวสองตัวเนาะพี่น้องเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ เลขปู่เพิ่นก็เขียนให้ลักษณะนี้เนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไปพ้อตลาดตะลี่ก็จั่งหยิบไว้จักใบสองใบเด้อพี่น้องเด้อ ทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม